ปัจจุบันในประเทศไทยนะคะ ยังพบปัญหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะ ซึ่งผู้ติดเชื้อนั้นก็ติดมาจากสถานที่ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่บันเทิง แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าโรงเรียนค่ะ ซึ่งปัญหาโควิด สิบเก้า ภายในโรงเรียนนะคะ ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เช่นเดียวกันกับโรงเรียนวชิรวิทยานะคะ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนวชิรวิทยาได้จัดการเรียนการสอนแบบรูปแบบออนไซต์ค่ะ แล้วก็ออนไลน์นะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างทวิต ของนักเรียนนะคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางแฮชแท็กโรงเรียนดังหลังบิ๊กซีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงดใช้สนามนะคะ ก็ยังมีนักเรียนเข้าไปใช้ค่ะ แล้วก็เป็นการจัดโต๊ะเรียนนะคะในห้องเรียน การสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ซึ่งมาตรการการป้องกันและควบคุมโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ในโรงเรียนและสถานที่ศึกษาค่ะ ก็จะมีนิยามผู้ป่วยและผู้สัมผัสนะคะ ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวน พี ยู ไอ นะคะ ก็ต้องมีผู้ที่มีประวัติไข้หรือว่าอุณหภูมิร่างกาย สูงตั้งแต่ สามสิบเจ็ด องศาเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่ยืนยันหมายถึงผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อ การจัดเตรียมสถานที่ศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนนะคะ ก็ยังเป็นมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ภายในสถานที่ศึกษาค่ะ คือการตรวจสอบห้องสุขาโรงอาหารนะคะ ให้มีอ่างล้างมือให้เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ แล้วก็มีคุณภาพด้วย การจัดเตรียมอุปกรณ์ล้างมือนะคะ เช่นเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ไว้ใช้บริเวณทางเข้าของห้องเรียนแล้วก็อาคารต่างๆ กำหนดกำหนดจุดคัดกรองอาการป่วยบริเวณบริเวณทางเข้าสถานศึกษานะคะ แล้วก็จัดสถานที่เพื่อเว้นระยะห่างทางบุคคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถว การต่อคิวในการซื้ออาหาร และการจัดที่นั่งเรียนให้มีระยะห่างค่ะ การทำสัญลักษณ์เพื่อเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลค่ะ เช่นจุดตรวจวัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน แถวรับแถวรับอาหารค่ะ แล้วก็จุดล้างมือเป็นต้น การจัดตารางเหลื่อมเวลาพักรับประทานอาหารกลางวันค่ะ ซึ่งโรงเรียนนะคะควรมีมาตรการการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดค่ะ แล้วก็นักเรียนและทุกทุกคนนะคะ ก็ควรแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันค่ะด้วยการที่คัดกรองนักเรียนด้วยมาตรการที่เข้มงวดค่ะ ตรวจวัดไข้แล้วก็คัดกรองอาการของโรคโรคระบบทางเดินหายใจของนักเรียนและบุคลากรทุกคนค่ะ สังเกตอาการผิดปกติผิดปกติของนักเรียนนะคะ แล้วก็บุคลากรค่ะ หากพบอาการเช่นไอ มีน้ำมูก แม้ไม่มีอาการไข้นะคะ ก็ให้งดเข้าเรียนจนกว่าจะหายค่ะ จัดการพื้นที่ในสถานที่ศึกษาให้เหมาะสมนะคะ ควรควรเพิ่มช่วงเวลาในการพักแอร์ค่ะ แล้วก็เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ไม่ควรเปิดแอร์ไว้ทั้งวันนะคะ แล้วก็จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์อย่างทั่วถึง เช่น บริเวณทางเข้าห้องเรียน จัดสถาน ทางเข้าห้องเรียนค่ะ แล้วก็บริเวณที่มีคนใช้ตลอดค่ะ แล้วก็การจัดสถานที่ศึกษาให้เหมาะสม โดยยึดแนวทางการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลค่ะ ในทุกในทุกๆกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถว การนั่งเรียนค่ะ แล้วก็การจัดที่นั่งในการรับประทานอาหารนะคะ ก็ให้มีระยะห่างเช่นกันค่ะ จัดตาราง ในการพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะ เพื่อลดความแออัดสำหรับสำหรับเด็กมัธยมต้นและมัธยมปลายค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการเรียนการสอนหรือกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้นักเรียนต้องรวมกลุ่มกันใกล้ชิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวในตอนเช้านะคะ ก็ควรจะเข้าแยกเป็นห้องค่ะ แล้วก็การจัดกิจกรรมลูกเสือนะคะ ช่วงนี้ก็ควรจะงดไปก่อนค่ะ แล้วก็การจัดเตรียมห้องพยาบาลนะคะสำหรับรองรับเด็กที่ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ แยกจากเด็กที่ป่วยปกติค่ะ เพิ่มช่องทางการสื่อสารระหว่างคุณครูด้วยกันสำหรับการแจ้งความผิดปกติของนักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนคนไหนนะคะพบอาการผิดปกตินะคะ เช่น มีไข้ ไอ อ่อนเพลีย หรือสูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรสค่ะ ก็ให้แจ้งทางห้องพยาบาลของโรงเรียนค่ะ ซึ่งทางห้องพยาบาลก็ควรจะรับผิดชอบและดูแลเด็กนักเรียนและบุคลากรค่ะ ซึ่งโรงเรียนนะคะ ควรจัดการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ แล้วก็จัดสุ่มตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนที่มีอาการผิดปกติค่ะ